สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ ไม่เกี่ยงทำร้อยแปดอาชีพ ชีวิตล่าสุด จ๋อมศิตา ออกจากวงการ ยี่สิบหก ปี ทำ หนึ่งร้อยแปด อาชีพ หลังจากที่หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปนานกว่า สามสิบ ปี จ๋อมศิตา เนื่องจากด้วยความที่รักในชีวิตส่วนตัว และรู้สึกว่าตนเองนั้นไม่เหมาะกับงานในวงการบันเทิง จึงทำให้ชีวิตของเธอนั้นผกผันเปลี่ยนไปมากๆ มีครอบครัวก็ไม่สมหวัง ซึ่งล่าสุดนั้นได้เผยพร้อมกับที่จะมาแสดงในจอแก้วอีกครั้ง หากได้รับโอกาสและจะไม่เลือกบทเลย เพราะตนนั้นคิดว่าสิ่งที่ได้รับน่าจะไม่ยากเท่ากับอาชีพที่เคยทำมาก่อน เช่น ขายของ ขายลูกชิ้นทอด และก็ทำมาหมดแล้ว และบทอะไรก็รับหมด ขอเพียงโอกาสให้กลับมาสู่จอแก้วอีกครั้ง โดยจ๋อมศิตานั้นได้เผยว่า ถ้าถามว่าที่หายจากวงการไปนั้น เราอยากไปใช้ชีวิตแบบวิถีชาวบ้าน เป็นสไตล์ตัวเอง ก็ปิดทิ้งเบอร์โทรศัพท์ของทุกคนออกไปหมดเลย และเปลี่ยนเบอร์ใหม่อะไรหมดเลย ไม่ติดต่อใครเลย เราเป็นคนที่ชอบชีวิตแบบเรียบง่าย แต่ไม่ชอบเข้าสังคม ชอบอยู่แบบสันโดษ ก็เลยเฟดตัวเองออกไป พอผ่านไปหลายปี ก็มีเพื่อนมานั่งคุยกันว่า เราปิดตัวเกินไปไหม ดารารุ่นใหญ่ๆ จะแนะนำให้จ๋อมนั้นแต่งตัวแต่งหน้าบ้าง คือมันไม่ใช่เรา เราไม่เหมาะกับวงการบันเทิงเลย เรารู้สึกว่าไม่สวย ไม่สำอาง ติดดิน และตอนที่ออกไปก็มีครอบครัวค่ะ แต่สุดท้ายครอบครัวก็ไม่สมบูรณ์ มีอะไรพลิกผันเยอะแยะมากมาย จ๋อมอาศัยไปขายกระเป๋าที่ตลาดนัดบ้าง ออกบูธบ้าง ตอนนี้ทำไมอยากกลับมาอีกครั้งนะเหรอ ก็มีแรงบันดาลใจหลายอย่าง หลายๆคนที่ให้ความช่วยเหลือเรามาก เรารู้สึกเป็นคนตัวเล็กๆ และวงการบันเทิงที่ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรโด่งดังเลย แต่วันที่เราประสบปัญหาในชีวิต พี่ๆเพื่อนๆในวงการต่างยื่นมือเข้ามาช่วยเหลืออย่างเต็มที่ไปหมด และเขามาด้วยความรักเรา เห็นว่าเราเป็นคนในวงการบันเทิงคนหนึ่งที่ห่างหายไป เราก็รู้สึกอยากจะกลับมาทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด และทำอะไรก็ได้ที่เป็นเงิน ถ้าได้กลับมาอีกครั้ง จ๋อมจะได้ไม่เลือกบทหรอกค่ะ เพราะเรามองว่าเราสามารถไปขายของที่ตลาดนัดก็ได้ ขายอาหารขายลูกชิ้นทอดได้ กับบทนั้นไม่เลือกเลย เพราะชอบศิลปะการแสดง ส่วนจะมองกลับมาอีกครั้ง ว่าจะยั่งยืนไหมก็ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยเราก็ได้ลองทำ work ไม่ work ก็เป็นเรื่องของการควบคุมและทำให้ดีที่สุด ผลลัพธ์จะออกมายังไงก็โอเค เรารับได้ทุกอย่าง ตอนนี้จ๋อมเองนั้นก็พร้อมที่จะกลับไปทำงานในวงการบันเทิงแล้ว อยากขอโอกาสกลับมาทำงานอีกครั้ง ยังไงฝากด้วยนะคะ เรียกได้ว่าเป็นอดีตนางเอกสู้ชีวิตที่ยังสวยและเก่งเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงเลยจริงๆครับ ขอขอบคุณข่าวจากไทยสยามนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ